ขอเจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ตัวข้าพเจ้าเองคือฤๅษีคัมภีร์ ได้มาบอกกล่าว ได้มาแสดงเจตนา ได้มาชักชวนสาธุชนคนผู้ที่จะใจบุญจะร่วมกันบูชาน้ำหอม มหาเสน่ห์ชุดนี้ ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งของดี ได้ทั้งเสน่ห์ บุญคือยังไง คือเราจะนำปัจจัยส่วนนี้ไปร่วมสร้างแม่บัวทองนาคี ถวายแก่วัดด่านพระอินทร์ สั่งจองได้เลย อาจารย์รับประกันว่าอาจารย์เป็นคนมอบมวลสารให้โดยแท้จริง อาจารย์รับประกันว่าอาจารย์จะเสกเต็มกำลังจริงๆ ถ้าน้ำหอมนี้ไม่ดีจริง อาจารย์ขอตายแทนทุกๆ คน